สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พบกันแต่เช้าๆ บรรยากาศในหนองเนาะครับเนาะ หนองเป่งนาคำวังครับ หนองเป่งบ้านนาคำวัง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรครับ บรรยากาศแต่เช้าๆ เลยมื้อนี้ครับ ทีมงาน แล้วก็ไทบ้านเนาะ บรรดาเซียนเพิ่นก็กำลังเริ่มแล้วครับ จับจองพื้นที่ ตั้งห่างกลางสะดุ้งไปซั่นละครับ หนองประมาณสัก 30-40 ไร่พุ้นละ บัตรราคา 200 ครับมื้อนี้
เอาสอง หม่องนี้เราตามว่างๆ นี่ เอาสู้มือเราหล่น จอมดังไงปวดไว้ ฮะ คุณนึกว่าปลาขาวบ่ อุ้ยพ่อ ตอง
ครับผม มาลุ้นนำกันครับ หนองบ้านนาคำวัง บัตร 200 บาทครับ หนองเป่งบ้านนาคำวัง เปิดปลาขาวด่างนี่แหม
โอ้ ปลาขาวนะครับ ซ่องแม่ครับ
เบิ่งเอาเลยครับ
ซ่องแม่ครับ ซ่องแม่ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ปลาขาว ปลาขาว ปลาใหญ่แม่ ปลาใหญ่น่ะ
ใหญ่เพิ่นได้มาครับ
โอ้ ปลาขาวบ่ตก ตัวงามดี
เบิ่งปลาขาวไปซะก่อน
โอ้ ปลาขาว โอ้ อ้าว ปลาขาว เลยเนาะ ปลาตองไก่เลยเนาะ
ปลาใหญ่เพิ่นได้มาครับ ปลาใหญ่เพิ่นได้มา ครับ ปลาตองไก่ ปลาธรรมชาติครับมื้อนี้ บัตรราคา 200 บาท
โอ้ ด่างคน ล้วนเลยครับ ขาว แล้วของใหญ่ๆ เขาก็เห็นกินอยู่ตรงนี้เนาะ ของใหญ่ดิ ผมมาถึงเรื่องผมไปแล้ว ใส่จักกันต้องใครใส่ของใส่ถุงเจ้ายางครับลงไปโลด จ้างก็บ่มาใกล้ ให้แล้วมันใจแล้ว ว่าให้แล้วมันดีไปใหญ่แล้ว เฮ้ยนั่นตามเดียวบ่มันเอา จ้างก็บ่มาใกล้ ให้แล้วมันใจแล้วใส่ถุงยางฮัดไว้ ไปโลด
ปลาขาวหลายอยู่ครับมื้อนี้ปลาใหญ่บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะครับยังบ่ได้เห็น
ป่าใหญ่ยังนอนอยู่ป่าใหญ่ยังนอนอยู่
ยังเป็นปลาขาวปลาสร้อยครับแรกๆตอนนี้
โอ้ปลาขาวดำนี่นะ โอ้ยใกล้นี่ ไปแล้วมันปลาใหญ่แล้ว ตั้งท้ายขึ้นบ่ ลงน้ำ ว่าโดนคนเจ้ายกสะดุ้งน้ำเลย
ครับปลาใหญ่มาแล้วบัดนี้เป็นปลาตอง
อย่าเปียงก็ได้ปักนะอย่าปีนแหก็ได้
ได้ยินแต่เสียงฮ้องอยู่ไสน้อเขาอยู่ไสน้อครับ ปลาชะโดครับ
เอาแตกเลย เนี่ยรถผมจะดุ้งคนเนี่ย เอาใส่เลย เอาสักพักเลย
โอ้ปลาโดใหญ่ไปซ้ำครับโอ้ยโดดทวนมานึง
ปลามันต่ำพออยู่ไหนยังมัน กินก็ได้บ่จีกันเรียบเรียบ เขามันต่ำแห้งกินเลยว่าจะเขามาพา
เบิ่งครับผมไหนเป็นปลา ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง ปลาตะเพียนใหญ่ มัน2 โลปลายบ่เนี่ย พุ่นน่ะโอ้ย เบิ่งเจ้านี้ครับปลาตองไก่ใหญ่ ปลาโท
พุ่งไหนล่ะ เอาแล้วบ่
เอาละครับปลาตองไก่ใหญ่โอ้ยปลาไม้บังเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย โอ้ย นวลจันทร์ครับ
เบิ่งปลาขาวครับดันซ่อนด้วยครับปลาขาว แล้วปีนี้สู่ปีที่แล้วว่าได้ครับปลาปีนี้นะ
ฮะ อยู่แล้วนี่ฮอดไส ฮอดมึงบ่
ปลาตัวใหญ่ปลาหยัง ตองไก่บ่ แม่นบ่
มาแล้วครับตองไก่อีกแล้ว โอ้ตองไก่ไงครับ มันกำลังไปซอยกันครับ เรียบร้อยครับผม ตองไก่ไง ปลาขาวฉันครับ แม่นบ่ปลาขาวแท้บ่ ฝั่งหนองทั้งนั้นเลย ตัวพ่อใหญ่เป็นไดครับ ประมาณ2 โลนี่ละมั้ง เรียบร้อยครับ
เสียแรงๆเสียแรงๆ
ได้บ่ เรียบร้อยครับ บ่ใหญ่ปานใด มึงเจ้านี่ครับปลาใหญ่อีกแล้วครับโอ้ปลาอย่างนั้นเนี่ย ตองไก่หรือเปล่าปลาโดอีกบ่
ในไปแบบในไป
ครับมาเบิ่งตลาดปลาครับ
ร้อยหนึ่งแม่จ้าละเนาะ ใส่เอียง
ขาวโลละ50ปลาตองกายโลละ90ว่าซั่นครับ
ใส่อีกจะสองสามตัวจ้า นี่นี่ มักอยู่บ่หรือเอาแบบปลาหยัง
ใส่รถ เมียบ้านแล้ว
เอาแถมแถมเดี๋ยวหาแถมให้ก่อน เอาแถม
ก็บ่มีเงิน10 บาทเหรอ เอาปลานี่ใส่อ่ะ
เออแม่นหั่นล่ะ
ใส่เลยนะ
เอาใส่หั่นน่ะเออพอดีตัว เอาใส่เอานี่เอาใส่กันตาเออนั่นล่ะ
เอาเงิน10ใส่ให้
ตาเจ้าอีกว่าตาตะเพียนน่ะ
เดี๋ยวรอ
ตะเพียนโลจักบาท 50บ่60
50 บาท
เจ้าเอาอีกวะ
มันได้ปลาตองกายใหญ่ นะพ่อ ครับโอ้ยว่า
เต็มถังพอดี
กายทาง
กายถังเลย
ไงหลาย ครับ
ตัวน้อยดอก
สองตัวตัวน้อย สะดุ้งปะครับนี่
แมนสะดุ้ง
สะดุ้งครับสามตอง สามตองก็เต็มถังแล้ว ครับผม นะครับว่างมานี่ครับปลาขาว
น้อย
ได้ถุงยางเนี่ย เจ้าเบิ่งดีๆย่ามขายน่ะ เจ้าจะถีบออกนะ ไล่ตำรวจ
อบตก็
เรื่องปลาตองตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นี่ เทลงเลย โอ้ตะเพียนใหญ่ เอาเบิ่งเอาผู้ใด ปลาตองนี่โลละร้อยเพิ่นขายซุ่มใหญ่ เอาทั้งสองบ่
โอ้สองตองคุณนะ โอ้ปลาข้าวก็มี
ผู้ใดเอาปลาตองผู้ใดเอาปลาตอง
ครับโอ้ปลาตองกายไง ถือโซ่ถือโซ่ตรงไง โอ้ นะครับ โอเค ปลาตองกายไงครับได้สามตองแบบว่าก็หมันแท้
เจ้าเดียว
สามตองปลานางปลาโดครับ
โลละ250 เบียร์จะลงน้ำเด้อเกิดสิเสีย เออเอา70ฮะ
4 โลกว่า4 โลครึ่งไป
เออเอา4 โล
4 โลครึ่ง
ครับเบิ่งตลาดปลาอยู่แล้วครับ เบิ่ง คุณนะครับ
หามาอีกว่านี่
นี่เป็นตลาดปลาครับ ขายดิบขายดีพุ่นนะ
3 โลของใครอ่ะเดี๋ยวถามเบิ่งก่อนนะ
3 โล 8
ปลาคอใหญ่เด้อประกาศหาพ่อใหญ่ผู้ต้องการปลาคอใหญ่อีพอมาเอาเด้อบาทเนี่ยปลาคอใหญ่เอามาแล้ว แต่ละผู้เรามาว่าจะได้ปลาคอใหญ่ อีพอมาปลาคอใหญ่เด้อเพิ่นเอามาให้เด้อปลาคอใหญ่น่ะ คือมาเล่าเรื่องบ้านแล้วบ่ เรามาบอกว่าจะได้ปลาคอใหญ่ไว้สั่น หาประกาศให้เราเนี่ย เราสิเมียบ้านเก่าแล้วเราอยากกินต้มตัวใหญ่ๆไว้สั่นเราว่าตัวน้อยอันบ่แซ่บ อยากกินต้ม ปลาเพี้ยว่าสั่นปลาเพี้ย
นี่ครับผม ให้แล้วครับผม
ผู้ใดคือเฮ็ดทั้งนั้น
ไม่เอาหรอ ครับต่างคนต่างเอาขึ้นมาขาย ตองกันหลาย ตัวนี้ ใหญ่เลย นะครับเบิ่งปลาไปครับ ปลาน้อยปลาใหญ่
นี่ปลาตองสองตัว
ผู้ใดก็ได้เนาะผู้บ่ได้ก็บ่พอเลยปลาตอง
สิมาขาย พ่ออยู่ในหัวมัน เอาบ่ได้